ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานแถลงข่าวโครงการ รวมพลังเร่งสร้างสื่อความรู้ในการฟื้นฟูการทำงานของปอดและระบบหายใจ แก่ผู้ป่วย Post Covid สิบเก้า หรือฟื้นฟูปอดรอดโควิดในรูปแบบออนไลน์ ที่จัดโดยสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการแพทย์ กรมควบคุมโรค สถาบันบำราศนราดูร สถาบันโรคทรวงอก สมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และชมรมกายภาพบำบัดระบบหายใจ หัวใจ และหลอดเลือดแห่งประเทศไทย ภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงอรพรรณ โภชนุกูล นายกสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงาน พร้อมด้วยดาราสาวไอซ์ ณภัสริน ลูกสาวคนเก่งของตลกชื่อดัง น้าค่อมชวนชื่น ที่มาร่วมรับฟังและแชร์ประสบการณ์ตรง เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพปอด ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือจริงๆงานวันนี้นะคะ ก็เป้าหมายก็คืออยากให้คนไข้ที่หายจากโควิดนะคะ รวมถึงคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยได้เข้าใจว่าการดูแลหรือฟื้นฟูสมรรถภาพปอดเนี่ยมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจริงๆคนไทยปัจจุบันเนี่ยหลายแสนคนที่หลังจากติดเชื้อเนี่ยปอดก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็เลยอยากให้คนมาสนใจการดูแลปอดอย่างจริงจัง โดยเป็นการสร้างสื่อที่ให้เข้าใจง่าย แล้วก็สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
การที่ว่าให้เราให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลปอด โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่แบบว่าเพิ่งติดโควิดแล้วหายมา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันมีอะไรที่จะ จะต้องเป็นพิเศษไหมคะ?
คือจริงๆที่เป็นพิเศษนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานเดิมของคนนี้เป็นโรคอะไรด้วยอะค่ะ เพราะว่าบางคนน่ะถ้าเป็นน้อยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้ แต่ถ้าเป็นคนเป็นมากเนี่ยมันจะต้องค่อยๆทำตามลักษณะร่างกายของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้มันก็จะบอกว่าถ้าเป็นน้อยทำยังไง ถ้าเป็นมากทำยังไง รวมถึงการดูแลสุขภาพโดยรวมอะค่ะ ไม่ใช่เฉพาะบริหารปอด อย่างเช่นเรื่องอาหาร เรื่องการพักผ่อนก็มีความสำคัญด้วยอะค่ะ มันเหมือนต้องเป็นบริบทองค์รวมดูร่างกายกับจิตใจอะค่ะ อืม
หากเราดูแลปฏิบัติตาม
ค่ะ
มันมีโอกาสที่มันจะฟื้นฟูกลับมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ?
ค่ะ จริงๆก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะกับปกติ แต่ว่าระยะเวลาของแต่ละคนจะต่างกันนะคะ อย่างเช่นถ้าคนที่เป็นน้อยอ่ะก็หายภายในหนึ่งเดือน ถ้าเป็นมากหน่อยก็สามเดือน หรือว่าถ้าคนที่ต้องใส่ท่อหายใจให้ออกซิเจนนานๆเนี่ยอาจจะเป็นหกเดือน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะหายเป็นปกติอะค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือคนนั้นเดิมเป็นโรคปอดเรื้อรัง อย่างเช่นคนที่สูบบุหรี่ หลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง เป็นโรคปอดเรื้อรัง ซึ่งพวกเนี้ยภาวะปอดเดิมเขาแย่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาติดเชื้อมันก็อาจจะกลับไม่เป็นปกติได้ ซึ่งจริงๆอะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่กลับมาปกติอะค่ะ
อย่างในส่วนของเรื่องอาหารการกินน่ะค่ะ มันมีอะไรที่แบบว่าจะต้องเป็นพิเศษมากกว่านี้ไหมคะ
ค่ะ
อย่างแบบอาจจะแบบว่าเป็นในเรื่องของผักผลไม้
ค่ะ
หรือว่าอาจจะต้องมีวิตามินอะไรที่เสริมเพิ่มเติมไหมคะ?
ค่ะจริงๆเนี่ยสำคัญมากก็คืออาหารนะคะ อาหารนี่ที่สำคัญก็คือหนึ่งอาหารที่ต้องสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจอะมันก็ต้องมีพวกโปรตีน คือบางคนจะเน้นผักผลไม้แต่ไม่ทานโปรตีน เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะฟีบ ก็ทำให้ระบบการหายใจไม่ดี เพราะฉะนั้นอาหารก็ต้องมีโปรตีน โปรตีนก็จากเป็นพืชก็ได้ อย่างเช่นถั่วก็ได้ หรืออาจจะเป็นโปรตีนจากเนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อไก่ก็ได้นะคะ โปรตีนก็ต้องมีสัดส่วนประมาณสัก สามสิบ ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นผักผลไม้ครึ่งหนึ่งของมื้ออาหาร ซึ่งผักผลไม้เนี่ยก็จะมีเหมือนสารต้านออกซิแดนต์นะคะ จะช่วยในการฟื้นฟูพวกเซลล์ต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็สำคัญมากก็คือไม่ให้น้ำหนักที่มากเกิน การที่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจนเกินไป อย่างเช่นค่า body mass index หรือดัชนีมวลกายเกิน ยี่สิบห้า หรือเกิน เก้าสิบ เนี่ย พวกนี้เวลาหายใจเนี่ยปอดมันจะเหมือนกับแฟบอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับมีปอดจะขยายได้ไม่ดี ก็ทำให้หายใจได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็ต้องไม่มากเกินไป เขาเรียกว่าให้สมดุล ก็คือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็มีทั้งโปรตีนกับวิตามินเกลือแร่ครบอะค่ะ เขาเน้นผักผลไม้ที่มันหลากสีอะค่ะ
ค่ะ แล้วไอซ์ล่ะคะวันนี้มาได้ความรู้
มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
อ้อ
ใช่ค่ะ คือเมื่อกี้เราให้สัมภาษณ์ไปแล้วรอบนึงว่าคุณแม่เรามีปัญหาเรื่องปอด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรักษาได้นานแค่ไหนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้เข้าไปฟังแล้วให้ความรู้ก็คือปอดสามารถหายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือหนูเพิ่งรู้เลย สองคือถ้าออกกำลังกายหรือท่าที่เราบริหารสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอด เราก็ได้ความรู้เพิ่ม เรื่องการกินอย่างที่คุณหมอบอกไปก็คือ คือเอาจริงๆนะ ได้ความรู้เพิ่มหมดเลย
อืม
ใช่
ก็คือสามารถเราสามารถที่จะนำไปปรับใช้รวมถึงคุณผู้ชมด้วย
ใช่ ใช่ ทุกท่านที่ดูอยู่หรือว่าถ้ายังไม่รู้ก็เข้าไปดูได้ คือไอ้คลิปวิดีโอที่เขาแนะนำเนี่ย สามารถไปปรับใช้ได้กับทั้งตัวเอง เราไปสอนคน คนแก่คนเฒ่าที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่เขาไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถนำไปเป็นความรู้ของตัวเองที่ติดตัวได้ มันจะมันใช้ได้จริงๆค่ะ
ถือว่าวันนี้มาร่วมงานคือได้รับความรู้เต็มๆเลย
ได้ค่ะ อันนี้คือได้จริงๆ ได้จริงๆค่ะ
และสามารถไปบอกต่อได้ด้วยเนาะ
ใช่ ได้สามารถไปบอกต่อได้ด้วย อย่างที่ไอ้พูดไปเมื่อกี้แล้วเลยคือศึกษาได้แล้วก็นำไปแบบสอนประยุกต์ใช้กัน
อืม ในฐานะที่เราเคยมีคนในครอบครัวผ่านในเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ย เราอยากจะฝากอะไรถึงคนไทยบ้าง
ไอ้ว่าอันดับแรกเลยทุกคนฝากหมดแล้วแหละ เกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้คือต้องให้ ต้องให้กำลังใจอย่างมากๆ เพราะว่าเหนื่อยกันมากๆนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโควิด แล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยโควิด สิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวเลยคือกำลังใจเท่านั้นจริงๆกำลังใจให้กันเข้าไปเถอะ
อืม อืม
มีเท่าไหร่ให้เถอะ ให้เถอะ
อืมอืม
มันฟื้นฟู มัน มันเยียวยาได้จริงๆ
แล้วคุณหมอล่ะคะ มีอะไรอยากฝาก
ค่ะ
ถึงคนไทยบ้าง
จริงๆก็สำคัญมากนะคะ ที่คุณไอซ์พูดเนี่ยตัวเองชอบตรงที่ว่ากำลังใจนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยตัวเองนะคะ การเริ่มต้นด้วยตัวเองมันมีสองอย่างก็คือร่างกายกับจิตใจ ก็คือร่างกายเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมก็คือสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายอยู่เสมอ แล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เมื่อกี้ที่หมอพูดเรื่องน้ำหนักเรื่องบุหรี่เรื่องมลพิษ ส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องการร่างจิตใจก็มีความสำคัญมากนะคะ ก็คือว่าต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็รู้เท่าทันตัวเองรวมถึงว่าไม่ท้อแท้หรือหมดหวังจากเรื่องนี้ เพราะจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้แล้วจะกลับมาปกติอะค่ะ
คุณหมอคะ แล้วสำหรับประชาชนที่พลาดชมไลฟ์สดในวันนี้สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ คือเข้าไปติดตามได้ที่เพจภูมิแพ้ก็แพ้เรานะคะ หรือเพจของสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทย ก็จะมีวิดีโอแล้วก็มีแผ่นพับ แล้วก็เป็นสื่อให้ความรู้ต่างๆ แล้วก็รวมถึงถ้าคนไข้คนไหนสงสัยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ inbox เข้ามาได้ค่ะ หมอจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามค่ะ